สบายดีพ่อลุงแม่ป้าพ่อออกแม่ออกโยมพ่อโยมแม่เมื่อทุกคน และก็พ่อออกที่อยู่ฝั่งไทยหรือว่าประเทศเลยก็สบายดีเมื่อทุกคน มื้อนี้ก็สิมาพากันอ้ออนามัยอยู่แคมทางเนาะกับโจน้อยแหละนี่อยู่ในวัดนี่แหละแล้วก็สิเฮอทักทายสบายดีกัน มื้อนี้ก็มาทางป่ามื้อนี้ก็เฮ็ดเพื่อจะจอน
เชียง
จงเซมอันนี้ก็สามเณรเฮาเลยสามสี่ตนห้าตนทางป่าทางป่ามาเด้อทางป่านำเด้อพอออกเพิ่นก็ถามพอเพิ่นกายทางว่าเพิ่นสิเอากระแลมหม้อมากิน <laughs> แล้วมีแม่นเพิ่นถามซื่อๆมีสามเณรจอนเลยสบายดีนะแม่สามเณรจอน
สบายดีพอไม่เอา
ไม่มี เอฟ ซี เนาะบ่มีแต่พอออกไม่ออกซื่อๆบ่ก็ได้มีเป็นเพ้อเพิ่นก็กินฮอดอยู่กินฮอดสามเณรจอนกินฮอดทุกอกของเพิ่นว่าเพิ่นก็ติดตามรับชมเบิ่งแฮงดุนี่โอ้ยเพิ่นแฮงสมเสยแล้วนี่ก็พากันดูแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานโจน้อยอายุก็มีเกินสิบปลายปีดอกอยู่นำกันนี่ก็เห็นว่าน้อยๆนี่ก็จักปีก็หอมแพงเจ้านะ
สิบสอง
สิบสองเลยนะนี่น่ะพอออกไม่ออกไม่ได้น้อยซื่อๆเด้นี่อายุเพิ่นแก่แล้วเบิ่งดูนี่ปิดหน้ามาดูยันพอออกไม่ออกมีจื้อแต่น้อยว่าอันขี้โต๊ะว่าหอมแพงนี่ได้แล้วเนาะอันนี้ก็คือผู้เก่าเจ้าเดิมสามเณรแรง <laughs> โอ้ยิ้มเหงาดิรักยิ้มเฟ้อเฟ้อผู้เดียวรักยิ้มผู้เดียวแล้วเพิ่นก็ได้เป็นเพิ่นนี่คือหน้าเศร้าแท้ฮะ
เธอ
ฮะ
เธอเธอ
เอาเลยหน้าเศร้าแท้เนาะเฮ็ดคือผิดกันนี่ก็ไม่ได้เลยเนาะนี่ตอนนี้ก็กำลังกำลังพากันทางป่าทางอันนั้นมันเป็นต้นไม้น้อยเนาะอยู่แคมหน้าวัดนี่แหละก็เลยพากันอนามัยอนามัยแห่งงานสามัคคีแล้วก็มีพ่อออกน้อยแน่เพิ่นก็มาซอยคือพ่อออกดิวที่ได้ไปโฮมแจกขนมมาแหละเพิ่นก็ไม่ได้ไปให้ไปนาก็ไปเอามาเฮ้อดูจุแรงขาตั้งโทรศัพท์นี่เพิ่นก็เลยมาซอยเนาะมาซอยทางป่าพูนแหละสิพากันทางบ่ฮอดผู้มาถ้าติดตามรับชมเบิ่งนำกันเด้อออกไม่ออกโยมพ่อโยมแม่ทุกคนนะตอนนี้ก็กำลังทางไปอยู่ อันนี้ก็คือสีแล้วแหละผมกกเพื่อสโตอันนั้นนะตัวบอลทางแจเด้
เขาก็ไม่ง่ายว่ะ
ในงานนะ
วันก็มวยยาตัด
หืม เครือปลาไว้แล้วมีแต่ตัดซุมนี้แล้วก็คือสีแล้วเนาะ อ้าวลุยลุยลุย
ว่าว่าก็
ป้าโทษในมาแต่คนเลยเนี่ยเคยกินมาแต่นี่
บ่เขาเคยกินได้
บ้านจุแรงมีแห่งลายเนาะจุแรง เจ้าเคยกินนะ
เคย
เอานี่ กินให้เบิ่งดู
แข่งกินอะไร
เฮ็ดเลยกินซะ
จีจีกินเพื่อมาข้าว
จี้นะ มีแม่นว่าหมกไผ่ ฮะ
เออไป
เออ
อ้าดอก
อันนั้นเนาะ ตอนนี้กระทางป่ากันแล้วนะเด้พอเอาไม่ออกเลย สำเร็จโดยดีข้าวเดียว ถือว่า โฮมแหงสามัคคีกันจนว่าสำเร็จพูนเลย ทางมาก็ไกลเติบ เพื่อสิแล้วทั้งเติบอ่ะถืออันนี้
ขอจบแต่เพียงบนละบวนพ้นแล้วเท่านี้ก่อนแล
ตอนนี้ก็ได้แล้วแหละสำเร็จเสร็จสิ้น เอาตัวจอน ไปซื้อเอา กินปะ อยู่นี่ เอาสปอนเซอร์มา จะโกดสอง
ใช่
สี่หก หกอันหรือว่าจะเอาเป๊ปซี่ก็ได้ เอาเป๊ปซี่สามสปอนเซอร์สาม ไปเอามาเลย ไปเอาไปไหนบัดนี้ พี่ย่างเข้าไปทางกู
นี่แหละเข้าไปดูและหลอกไปเลยหลอกปั้นไปเลย
สปอนเซอร์สามเป๊ปซี่สามซื้อมาเลี้ยงโจน้อยก็เงินโยมพ่อแหละ ไปเชื่อดิวนะ มาพี่นะย่างเข้าพี่นะ เฮ้ยเราไปคนเดียวเลยเอาผ้าเนี่ยเอาผ้านำเราฮะ เออ
ไปแบบนึงเอ็กเอ็ก กระทามนี่เนาะ
ตอนนี้ก็แดดแห้งหลายพอไม่ออกเลย พอลุงแม่ป้าเอ้ยดิพอดีทางแล้วก็พอดีก็แดดมาแห้งแล้วก็ พอกันหยุดซะก่อน เพราะว่ามันแดดแห้งหลาย เบิ่งก่อนว่าทางในก็ยังมีอยู่สิพากันเข้าไปทางอยู่ทางในก่อน มืดเด้มีจะแจ้งมุม เออมุมนี้แจ้งเนาะ ตอนนี้ก็ได้ซื้อเป๊ปซี่มาแล้วสปอนเซอร์หมด นี่มากินน้ำน้ำหวานก่อน ยกยกสำเนียงจอน อยู่ห้านก็เมิดน้ำหวานก็ได้โอ้ย จังว่า <laughs> บุญมิสม <laughs> บุญมิสมก็เลยเมิดก่อนกินแม่สำเนียงคุณใส่ เฮ็ดเด็ดเมื่อยๆนั่งสะเมื่อยก่อนพากันกินน้ำเย็นๆ กินน้ำเย็นๆก่อนอยู่ห่ม ต้นมะอันอันนี้แหละ ต้นมะขาม
หมาข้ามหมาพร้าว
ลมเย็นเย็น คักอยู่ได้ โมมไม่ได้อ้อหนาวว่ามื้อนี้
ต่อ
อยู่เฮิรนบ่
กันกิน
มันมีเย็นๆเนาะ
กินก่อนมั้ย
อยู่ห้านเลยนี่
กิน
ที่นี่แหละ
กินกันกันกิน
เรากำลังแซว
อืม มันจะไปพาดับเนาะใช้จุกะไปเลย หือ กินได้ไหม กินแล้วเอาโมงกินแล้ว ตอนนี้ก็บรรยากาศก็ดีดีลมพัดเย็นคักอะลิ
กินอีก
ตัวนั้นก็อยู่บ่อนคิดดินทรายนะครับมีต้นไม้เนี่ยเนาะ จักหน่อยสิพากันไปทางอีก
อืม
ตอนนี้ก็ได้ถางป่าก็สำเร็จแล้วเนาะพ่อออกแม่ออกเอ้ย ก็สิได้จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก็ขอขอบมกขอบเจอพ่อออกแม่ออกที่เข้ามาติดตามเมื่อแล้วก็ผู้ติดตามเก่าเนาะ ก็ถือว่าขอขอบมกขอบเจอหลายๆ ในคลิปก่อนๆก็ได้ไปลิ้นนำยูทูบเบอร์ทางบ้านนาโมง ก็ทางอันสะจ้อยที่กำลังคนรู้จักในตอนนี้เนาะ แล้วก็ทางยูทูบเบอร์ทางอันท่านหมอทางแม่ออกสาวลาวเพิ่นก็ได้ เพิ่นก็มีการต้อนรับอย่างดีเนาะก็ขอขอบมกขอบเจอหลายๆ คลิปนี้ก็โจบ้างก็มาทางป่ากับโจน้อย แล้วก็ให้เบิ่งภาพบรรยากาศ บางทีมีพวกออกอย่าเห็นอย่าสมเนาะว่าโจน้อยเฮ็ดเพิ่นเลยแหน่ มื้อนี้ก็โจน้อยก็พากันมาทางป่า แล้วก็ได้สำเร็จแล้วเด้อบัดนี้ก็ได้โจบ้างก็จะได้ขอขอบมกขอบเจอที่มาติดตามรับชมเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังเจอโจบ้างในการคอมเมนต์หรือว่ากดกระดิ่งไว้เพื่อมิพลาดคลิปดีๆ ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีรับแล้วพุกเอาแน่นะพุกเอาแน่พุกในจุแรงนะรับแล้ว